ครับผมสวัสดีนะผมวันนี้อยู่กับผมแทนเด็กบนดอยครับผมวันนี้ผมมีประทัดนี่ครับผม อย่างที่เห็นนี่เลยนะผมนี่เดี๋ยววันนี้ผมจะเอาประทัดหมุนหมุนแล้วก็ประทัดดาวมาใส่ที่น้ำส้มให้ดูนะผมแต่ก่อนที่จะ ใส่นะผมเดี๋ยวผมขอกินก่อนนะฮะนี่เขย่าก่อนนี่โหพี่น้องฮะดูฮะ โอ้โหหวานมากเลยนะผมโอเคเดี๋ยวจะเป็นยังไงกันบ้างนะผมเดี๋ยวถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วอินโทรมา โอเคนะผมมาอันดับแรกนะผมเดี๋ยวผมจะขออันนี้เก็บไว้ก่อนนะ นี่ เปิดมาแบบนี้ เดี๋ยวเราอันนี้คือประทัดดาวนะพี่น้องฮะนี่ประทัดดาวนะฮะ เดี๋ยวเราขอใส่ประทัดดาวก่อนนะผมประทัดดาวเนี่ยมันจะเหมือนประทัดไข่มังกรนะผมมา พร้อมกันแล้ว โอเคพอแล้วฮะ เฮ้ย ดาบว่ะ ดูพี่น้องฮะดูครับผม ดาบครับพี่น้องโอเคเอาใหม่ฮะ เอาใหม่นั้นหนึ่งครับผม ดาบนะฮะเอาใหม่ฮะ3 2ไปโอเค เฮ้ย นี่ เป็นไงเป็นไง นี่ไง มันดาบครับผมเดี๋ยวผมจะจุดให้ดูข้างนอกนะครับผมมา นี่ประทัดดาวเป็นแบบนี้นะฮะ นี่ครับผมอ่ะ นี่นะครับผมมา นี่ประทัดดาวเป็นแบบนี้นะฮะ นี่ครับผมอ่ะ นี่ เป็นไง รอบนี้ครับผมเดี๋ยวเรามาลองนี่เลยครับผมประทัดหมุน3สีนะฮะนี่ เดี๋ยวผมจุดให้ดูข้างนอกก่อนนะ นี่ครับผมอ่ะโอเค นี่ประทัดหมุน3สี นี่ครับผมอ่ะโอเค สามสีจะเป็นแบบนี้ เฮ้ย นี่ครับผม โอเคมาเดี๋ยวรอบนี้เรามาใส่น้ำส้มกันนะฮะ พร้อมกันแล้ว โอเค โอ้โห โอเค โอ้โห โอ้สุดยอดไปเลยพี่น้องดูนี่ฮะ นี่เป็นไง ประทัดหมุนนี่ติดอยู่นะประทัดหมุนนี่ติดอยู่นะผมมาโอเคเดี๋ยวเรามาเอาใหม่อีกนัดหนึ่งนะครับผม ดูนะฮะ3 2ไป ดูนะฮะ3 2ไป โอ้โห สุดเจ๋งไปเลย นี่เป็นไง นัดสุดท้ายครับผมพี่น้องฮะ ตอนนี้น้ำส้มของเราดูดิเฮ้ยข้างล่างเป็นน้ำส้มนะ แต่ข้างบนเป็นสีดำๆแบบเนี้ยเอาใหม่ครับผม มา มา โอ้โหพี่น้องครับ สุดเจ๋งไปเลยครับผมมา โอ้โห นี่ เดี๋ยวเรามาดูน้ำนะฮะ นี่ ดูครับผม โอ้โห พี่น้องอ่ะเดี๋ยวเรา ประทัดดาวจุดใส่ขวดน้ำให้ดูนะผม มาเดี๋ยวถอดก่อน อ่ะ ไป โอ้โหขวดของเราดำปิ๊บปีเลยนะตอนนี้นี่ไง รอบนี้เดี๋ยวเราจะใส่หมดเลยนะแล้วเดี๋ยวจะให้มันไปติดที่ข้างล่างเองนะผม มา ใหม่ครับผม แก่นะเพราะประทัดดาวเนี่ยมันเหมือนไข่มังกรนะผมมันติดได้ติดง่ายอยู่นะ นี่ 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 โอเคนะสุดท้าย มาดูกันนะผม เดี๋ยวไฟมันจะลุกลามไปหมดเลยนะ เอาเต็มตัวดีกว่า3 2ไปโอ้หนีเลยครับผม โอ้โหพี่น้องครับดู วันนี้ครับผมพี่น้องฮะดูครับผม โอ้โห คือเหม็นมากเลยนะผม เดี๋ยวเรามาดูขวดน้ำครับผมนี่ฮะสภาพเป็นแบบนี้ครับผม โอ้โหสุดเจ๋งไปเลยครับผมโอเคมา ท้ายที่สุดเนี้ยผมใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมไปด้วยครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ